เพื่อนๆ วงล้อแห่งโชคมาแล้วนะ เนี่ยขนาดพี่โมดได้ลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูสิ ชุดที่พี่โมดใส่เมื่อกี้นี้ สองสี่เก้า เพชร ถูกมากเลยซื้อขาด นี่ ผู้ชายตัวนี้ก็ สองสี่เก้า เพชรนะ เดี๋ยวพี่โมดพาไปดูหน่อยละกัน นี่ ได้แล้วได้เลยนะ ไม่ต้องมาหมุนสุ่มเป็น เจ็ดร้อย แปดร้อย เพชร นี่ อันนี้ก็สวย สองสี่เก้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อนะ วันที่พี่โมดซื้อเนี่ย พี่โมดจัดอันนี้มา มามามา มาอันล่างเลยนี่ อันล่างสุดเลย พี่โมดซื้อไปแล้ว อันนี้เลย สองสี่เก้า เพชร เสื้อกางเกงรองเท้า ใช่ไหมกระเป๋าผม ครบ eye color ด้วย เหลือเวลาอีกประมาณ แปด วันนะครับ น้องๆค่อยๆทยอยเก็บเพชรกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ซื้อกันตรงนี้เลยนะครับ มาเลยมาเลยมาเลยอย่าลืมล่ะ เราจะได้ลาบู ลาบู ลาบูบูบู
ลาบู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  ลาบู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 。